ขอความสุขสวัสดีครั้งกับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 10 แล้วนะครับผมในการเคลื่อนย้ายเสา ต้นที่ โค้งที่ 6 ที่ 7 ต้นที่ 5 ที่ 6 ครับผม 2 ต้นนะครับผม
อันนี้หลุม
อันนี้ก็เป็นเหลือต้นสุดท้ายนะครับเนาะต้นที่มาดัดนะคือต้นสุดท้ายคือต้นที่ 2นะครับ
อันนี้เสาต้นสุดท้าย ต้นที่สอง ยกขึ้นไปแล้วได้แล้ว5
ต้นที่ 2 คือเขาใส่ต้นที่
ต้น
1สุดท้ายและต้นที่ 2 ต่อครับอันนี้เป็นการยก เสาต้นสุดท้ายนะครับในคือเสาทั้งหมดแถบด้านทิศตะวันตกจะมีทั้งหมด 6 ต้นนะครับอันนี้ก็ หลังจากที่แต่งเสาต้นนี้ เชื่อมแต่งใหม่เสร็จเรียบร้อยก็จะยกขึ้นนะครับหลังจากที่คลิปก่อน คลิปที่ 9 ผมก็ถ่ายให้ดูแล้ว ครับในการ ยกเสาขึ้นทั้งหมด 5 ต้นเสร็จอันนี้คือ
แล้วพอแล้ว
ต้นที่ 6 ต้นสุดท้ายครับผมเนาะ
ยาวแล้วยาวแล้ว
การยกเสาโดมครอบวิหารนะครับ ครับอันนี้ก็ ผมก็ถ่ายเก็บไปเรื่อยๆครับผมเนาะในการทำคลิป ต่อไปเรื่อยๆครับผมตรงนี้ก็ ตอนเย็นแล้วนะครับเนาะช่วงนี้ก็ช่วงเย็นๆนะครับที่ผมได้ ถ่ายคลิป นี่เคนก็ยกขึ้นไปเรื่อยๆครับผมเนาะ
ไป
หนักมากครับผมผมก็จะถ่ายแบบภาพบรรยากาศแบบยาวๆนะครับ ถ่ายให้ดูทุกช็อตทุกมุมนะครับ นะ ภาพเหตุการณ์ในการยก แถบทางนี้ก็จะเป็นการที่ว่า มันที่มันแคบนะครับนะที่มันแคบเคนต้องวิ่งหน้าวิ่งหลัง วิ่งมาตั้งตรงนี้คือเคลื่อนย้ายเสาตรงนี้เสร็จ ก็จะไปวางอีกด้านหนึ่ง นะครับไปวางอีกที่หนึ่งแล้วก็ต้องถึง จะยกขึ้นไปอีกนะครับนะก็หลายอย่างนะครับหลายอย่างหลายมุมนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวก็จะตั้งเสาต้นสุดท้ายเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะยกคานขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมีการเคลื่อนย้ายเคนยกคานอีกนะครับ คลิปนี้ความยาว 13 นาที 43 วินาทีครับผม สำหรับคลิปที่ เป็นคลิปที่ 10 แล้วนะครับเนาะคลิปที่ 10 อาจจะถ่ายอีกหนึ่งคลิปนะครับในการอาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งในการยกเสาแล้วก็วางคานนะครับเนาะ หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นในการที่ ยกเสาวางคานนะครับเนาะในต่อไปก็คลิป ที่ 12 13 ก็จะเป็นการที่จะใส่ ตัวแปรตัวคานตัวโดมใหญ่แล้วครับเนาะเดี๋ยวก็ต้องดูอีกตอนนี้ช่างก็เบรกงานอยู่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมประกอบอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูคลิปต่อๆไปเรื่อยๆครับผม ครับตอนนี้มันไม่ได้ที่ได้ระดับก็ต้องวางเสาก่อนแล้วก็มาวางเหล็กเขาเรียกเพจใหม่เพจไม่เข้าล็อกอีกนะครับเนาะ เพจไม่เข้าล็อกไปติดหัวน็อตอีกนะครับในวางการวางระดับนะก็ต้องมาตัดหัวน็อตออก ตัดหัวน็อตออกนะครับในการทำใหม่นะครับอันนี้ก็ คือก็เป็นงานที่ ต้องใช้ความละเอียดนะความวางเป็นจุดเป็นแถบให้มัน ตรงล็อกตรงมุมจริงๆครับผม ครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยก็จะยก เอาเสาต่อนะครับเนาะ ยกเสาอีกครับผมเนาะอันนี้คือต้นสุดท้ายเป็นต้นที่สอง เสาต้นที่สองเป็นต้นสุดท้ายนะครับผมเนาะหลังจากที่ยกมาจากด้านในก่อน ด้านในยกมา4ต้นแล้วก็มายกอีก ตื่นเช้ามาก็มายกอีก2ต้นนะครับเนาะ อันนี้คือต้นสุดท้ายนะครับในการที่ทำยากนะครับเราต้องมาดัดเสาอีกเพราะว่าเสามันไม่ตรง มาดัดเสาก็ตรงนี้ก็ เพลทมันก็ไม่เข้าอีกก็ต้องมาแต่งเพลทอีกนะครับเนาะ ครับก็จะได้แต่ละเสาก็จะได้แต่ละเหลี่ยมก็ ยากครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ผมให้ถ่ายดูจัดๆนะครับในการตั้งเสา โดมใหญ่ครับผมนะ ว่ามันก็ทำยากนะครับเนาะเดี๋ยวก็ พอประกอบเสร็จเรียบร้อยก็จะมาดูคลิปเก่าๆที่ผมถ่ายทำว่ามันจะต้องเป็นผมจะถ่ายเป็น เรื่องๆเป็นอย่างๆไปครับผม หลังจากเสร็จก็จะค่อยๆวางนะครับเนาะ คือถือว่าก็อันตรายนะครับเนาะ เหล็กเสาใหญ่บีนหน้า80ครับผมเนาะ เหล็ก บีนใหญ่เบรกเสาใหญ่เลยครับเนาะความสูงความยาวโน้นนะครับสูงริบลิ่วเลยนะครับใช้เครนเป็นตัว พยุงนะครับ เป็นภาพเหตุการณ์ที่สวยมางามมากครับผมในยามเย็นค่ำสนธยานะครับเนาะ รู้สึกแสงจะกระทบกับวิหารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ดูสวยงามมากครับผม อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์นะครับในการตั้งเสา ต้นสุดท้ายนะครับเนาะอันนี้คือต้นสุดท้ายในการตั้งเสาโดมทั้งหมด12ต้น ข้างละ6ต้นครับผมเนาะข้างด้านทิศตะวันออก6ต้นด้านทิศตะวันตก6ต้นรวมทั้งหมดเสา12ต้นนะครับสำหรับเสาโดมใหญ่ อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์เป็นต้นสุดท้ายหลังจากที่ผมถ่ายมา เรื่อยๆนะครับเนาะหลังจากวันแรกก็ตั้งไป4ต้นวันที่2ก็ตั้งมาอีก2ต้นครับผมเนาะนี่ก็คือต้นสุดท้าย เสร็จแล้วก็จะ ย้ายเหล็กคานอีกครับอีกคานอีก3ท่อนนะครับที่จะต้องไปใส่บนหัวเสา
เสร็จต้นหกต้นสุดท้ายสำเร็จเสร็จสิ้นสำหรับการตั้งเสา
ดูภาพต่อไปครับ ดูภาพต่อไป ครับสำหรับด้านทิศตะวันออกด้านโน้นเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ยังเหลือด้านทิศตะวันตกคือด้านนี้ ครับข้าง กุฏิเจ้าวาดครับผม ครับตอนนี้พอตั้งเสร็จแล้วผมก็ถ่ายมุมไกลนะครับในการที่เคลื่อนย้ายสำหรับ เขาเรียกว่าคานตัวนี้เป็นคานที่จะไปวาง หัวเสานะครับเนาะหัวเสาด้านในก่อน คือจะไล่มาจากทางในก่อนคือจะย้าย เสาสองทอดนะครับย้าย คาน สองทอดพอย้าย คานสองต้นเสร็จแล้วก็ต้องรถก็จะต้องวิ่งเข้าไปด้านในด้านโน้นอ้อมกุฏิไปด้านโน้นอีกครับผมเนาะสำหรับเครนจะต้องไปตั้งเครนอยู่ด้านในนะครับ อันนี้คือการเคลื่อนย้ายจะเคลื่อนย้ายออกเป็นทอดๆไปลักษณะแบบนี้ครับผม คือเขาเรียกว่าทอยนั่นนะครับมาทอยอันนี้คือเหล็กที่จะวางที่หัวเสาครับผมก็จะทอยไปทีละข้างทีละต้นนะครับ เสาเหล็กคานตัวนี้จะมีอยู่3ท่อนนะครับ3ท่อน ก็จะทอยเข้าไป2ท่อนแล้วก็เอาวางข้างนอกอีกท่อนท่อนเล็ก ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับผมเนาะสำหรับ ในการ คลิปในการสร้างโดมครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่10นะครับเนาะคงจะเหลืออีกประมาณคลิปหนึ่งก็คงจะเสร็จ ในการตั้งเสาแล้วก็ในการ วางคานนะครับ ความยาวก็ได้แค่ประมาณ15นาทีครับผม อันนี้ก็ความยาวสำหรับคลิปนี้13นาที43วินาทีครับผม อันนี้หลังจาก ครับอันนี้ก็มาเอาอีกต้นหนึ่งนะครับเนาะ มาเอาเสาคานอีกต้นหนึ่งคือต้น ที่สองคานที่สองที่จะ ทอยนะครับนะทอยไปรวมกันที่ด้านใน พอเสร็จแล้วรถเครนก็จะพับ ฐานแล้วก็จะวิ่งไป เข้าไปตั้งด้านในต่อครับผม นี่ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ ถ่ายให้แบบ ให้ชมแบบเต็มๆทุกคลิปเลยนะครับผม อันนี้คือ ก็ค่อยๆทยอยไปนะครับเนาะค่อยๆทยอยเหล็ก คานใหญ่นะครับคานที่จะวางหัวเสา หัวเสาจะกับเสาก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ6ต้น อันนั้นก็คือกุฏิหลวงพ่อนะครับเนาะวิหารหลวงพ่อนะก็เป็นลักษณะแบบนั้นครับ ก็จะพายมุมไกลๆให้มองเห็นทุกทิศเลยนะครับเนาะสำหรับ เสาด้านทิศตะวันออกแล้วก็ด้านทิศตะวันตกกำลังทำอยู่นี่นะครับเนาะตอนนี้เครนก็ หดตัวแล้วนะครับเนาะ พับเครนลงจะย้าย ไปที่มุม ไปที่ ตรงกลางแล้วนะครับเพื่อที่จะตั้งเครนใหม่ แล้วพร้อมที่จะยก เหล็กคานขึ้นนะครับเหมือนด้านทิศตะวันออกที่เห็นอยู่นั่นนะครับเนาะ
ตอนนี้นะ
นั่นด้านทิศตะวันออกเสร็จเรียบร้อยต้องเหลือด้านทิศตะวันตกอันนี้ไม่เสร็จตอนนี้ก็รถเครนก็
รถเครนได้ย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
จะเคลื่อนย้ายไปที่ ด้านโน้นนะครับด้านใน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ในการ ทอย ก็เรียกว่าทอยคานทอยเสานะครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ ถ่ายทุกช็อตเลยนะครับผมถ่ายทุกช็อต ก็คอยชมกันต่อไป ครับหลังจากวิ่งมาเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เครนก็จะตั้งลำอีกนะครับเนาะเครนก็จะตั้งลำเพื่อที่จะทำการยกคานขึ้นไปพาดที่หัวเสาที่ไปเชื่อมต่อนะครับเนาะ อันนี้ก็คือขั้นตอนจะเกือบจะเสร็จแล้วนะครับผมในการตั้งเสานะครับเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็ คานต้นแรกก็จะขึ้นไปที่หัวเสาแล้วนะครับเนาะนี่ก็อาจจะมาถ่ายก่อน จะค่อยๆเคลื่อนเข้าไปด้านในสุดแล้วนะครับมาเคลื่อนอีกครั้งหนึ่งในด้านในสุด วางพาดนะครับเนาะเสาประมาณ3ต้น นะครับ จะพาดได้ประมาณ3ต้นนะครับสำหรับ คานตัวนี้นะครับคานใหญ่คานพาดหัวเสานะครับ หลังจากจะหาระดับพาดเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการช่างก็จะขึ้นไปคนละทาง ตอนนี้ช่างเชื่อมที่จะไปเชื่อมต่อก็เตรียม อุปกรณ์ safety เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะขึ้นที่ แล้วนะครับเนาะ ครับ อันนี้ช่างตัดหัวน็อตหัวอะไรที่มันเกะกะก็ต้องตัดทิ้งไปครับ ครับตอนนี้ก็ช่างก็จะเริ่มขึ้นไปแล้วนะครับเนาะจะทำพิธีขึ้นไปข้างละคนนะครับ ที่จะขึ้นไปที่พร้อมกับเครนพร้อมกับ คานนะครับที่จะไปเชื่อมติดหัวเสา ครับอันนี้ก็ ดูกันไปเรื่อยๆครับผมเนาะรู้สึกว่า เป็นภาพที่สวยงามมากครับผมเนาะวิจิตรการตา ตอนนี้เครนก็ค่อยๆเลื่อนไปแล้วครับเครนก็ค่อยๆเลื่อนไป พาขึ้นกันไปนะครับเนาะ ความสูงก็หลายเมตรเลยนะครับเนาะความสูงก็ หลายเมตรครับเนาะ20 กว่าเมตรนะครับเนาะ ครับตอนนี้ผมก็ถ่ายมุมไกลนะครับเราจะเห็น ช่างยืนห้อยต้องแต้งต้องแต้งอยู่นู่นนะครับเนาะ ช่างก็มีระบบ safety อย่างดีครับผมเนาะมีระบบ safety มีทุกอย่างนะครับเนาะในการในมุมสูง ใช้เครนเป็นตัวช่วยนะครับ ครับอันนี้ก็จะวางพาดหัวเสาลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะเชื่อมติดหาระดับ พอหาระดับดิ่งเสร็จเรียบร้อยก็จะ ใช้เชื่อมติดที่หัวเสาแล้วก็จะยกไปแบบนี้เรื่อยๆทั้งหมด3ท่อนด้วยกันนะครับที่ อาจจะวางที่หัวเสานะครับ ครับอันนี้ก็คือมุมไกลมุมกว้างนะครับที่ผมถ่ายนะครับเนาะ แล้วก็จะเป็นภาพที่อลังการมากพอเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งที่ผมถ่าย อันนี้ก็ บ้านกุฏิพระอาจารย์นะครับเนาะตรงนี้ก็ลูกศิษย์พระอาจารย์คือ มันพื้นที่มันแคบมากครับผมเนาะดูลักษณะแล้วมันแคบนะนี่คือลักษณะของจริงที่ ครับต้นแรกนะครับ คานแรกขึ้นไปแล้วนะครับผมเหลือคานที่2ที่3แล้วผมจะถ่ายอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมได้เจอกันใหม่คลิปหน้าในการวางคานท่านที่2ที่3สำหรับคลิปนี้ขอความสุขสวัสดีครับผม